ช่อง Tam Jai To Day บทที่สองร้อยสี่สิบห้าผู้อยู่เบื้องหลัง ดินแดนทิ้งร้างหลินหยุนถามขึ้นด้วยความสงสัยทำไมพวกเขาถึงเรียกขานที่แห่งนี้ว่าดินแดนทิ้งร้างด้วยล่ะถูกผู้ใดปล่อยทิ้งร้างเอาไว้ ชนเผ่ามันมายาพูดว่าเรื่องนี้ข้าก็ไม่ทราบอย่างแน่ชัดคนเหล่านั้นก็เพียงได้ยินมา ตอนที่ข้ามาถึงที่แห่งนี้ดินแดนแห่งนี้อยู่ในยุคน้ำแข็ง ถ้าหากนายต้องการที่จะทราบว่าสถานที่แห่งนี้ถูกผู้ใดปล่อยทิ้งรกร้างเกรงว่าคงจะต้องสืบเสาะไปในยุคสมัยที่โบราณยาวนานมากกว่านี้ ยุคน้ำแข็ง ถ้าเป็นตามที่พูด ตอนที่นายมาถึงบนโลก ดินแดนแห่งนี้ยังไม่ถือกำเนิดมนุษย์ขึ้นอย่างนั้นน่าสิหลินหยุนถามขึ้น ไม่ใช่ตอนที่ข้ามาถึงที่นี่นั้นที่นี่คือสังคมทาสแล้ว แต่หากจะให้เจาะจงว่าเป็นยุคสมัยใดข้าก็จำไม่ได้แล้วชนเผ่ามารมายาพูดขึ้น ยุคน้ำแข็งก็มีสังคมทาสแล้วอย่างนั้นเหรอเวลานี้ขนาดหลินหยุนเองก็เริ่มจะงุนงงแล้ว เขารู้สึกมาโดยตลอดว่าประวัติศาสตร์ของโลกใบนี้นั้นไม่ธรรมดาถึงขนาดที่ว่ายังมีคำถามปริศนาอยู่อีกมากมายแต่ความจริงของประวัติศาสตร์นั้นยากต่อการค้นหาคำตอบ ต่อให้เป็นผู้บำเพ็ญเซียนก็ไม่สามารถที่จะทำสำเร็จได้ ถ้าเป็นไปตามที่ชนเผ่ามันมายาเล่าโลกในยุคน้ำแข็งก็มีสังคมทาสแล้วถ้าอย่างนั้นประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการถือกำเนิดขึ้นของมนุษย์บนโลกนี้ก็คงจะต้องถูกลบล้าง เล่าเรื่องราวที่นายทราบออกมาให้หมดหลินหยุนพูด ชนเผ่ามันมายาคอรุ่นคิดแล้วก็ส่ายศีรษะไม่มีแล้วข้ามาถึงไม่นานก็พบกับศัตรูหลังจากจิตวิญญาณหลบหนีออกมาได้ ก็ไม่ทราบว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ข้าจึงฟื้นคืนสติขึ้น และเมื่อฟื้นขึ้นมาแล้ว เรื่องราวภายนอกข้าก็มองไม่เห็น สิ่งที่ข้ารู้รับทราบก็มีเพียงเท่านี้ ในเมื่อเป็นเช่นนี้งั้นนายก็ถึงเวลาหลับพักผ่อนให้สบายแล้ว นาย นายไม่ถือสัจคำพูด อา เมื่อพูดจบหลินหยุนก็กลืนจิตวิญญาณชนเผ่ามันมายานี้เข้าไปซึ่งช่วยเพิ่มพละกำลังให้กับเขาไม่น้อยเลยทีเดียวนอกจากนี้การดำรงอยู่ของเขานั้นไม่เหมาะสมที่จะอยู่บนโลกใบนี้มิเช่นนั้นจะทำให้เกิดปัญหาใหญ่ตามมา จิตของหลินหยุนออกมาจากจี้หยกแล้วส่วนภายนอกนี้เพิ่งผ่านพ้นไปเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น หมอเทพหลินเป็นอย่างไรบ้างนายท่านเซี่ยงถามขึ้นอย่างเคร่งเครียด หลินหยุนตอบว่าสำเร็จแล้วเดี๋ยวข้าขอตรวจดูอาการในร่างกายของท่านหน่อย นี่มันสำเร็จแล้วไร้สาระเซี่ยงจือหนานยิ้มเย็นชาด้วยความเหยียดหยามนายจะรับประกันได้อย่างไร นายท่านเซี่ยงจ้องไปที่เขาเซี่ยงจือหนานก็ไม่กล้าที่จะบุ่มบ่ามอีก หมอเทพหลินเชิญนายท่านเซี่ยงกล่าว หลินหยุนตรวจดูร่างกายของนายท่านเซี่ยงร่างกายของเขานั้นบำรุงรักษาเป็นอย่างดีนอกจากพลังชีวิตที่ถูกดูดกลืนทำให้มีอาการป่วยหนักแล้วอย่างอื่นไม่มีอะไรที่ต้องน่าเป็นห่วง ยากลั่นสำหรับรักษาพลังชีวิตและจิตใจหลินหยุนก็สามารถที่จะกลั่นยาได้แต่ที่สำคัญคือสมุนไพรนั้นหาค่อนข้างยาก แต่ว่าตอนนี้วิญญาณเผ่ามันมายาได้ถูกกำจัดสูญสิ้นไปแล้วแม้ว่าจะไม่กินยากลั่น ร่างกายของนายท่านเซี่ยงก็สามารถที่จะค่อยๆฟื้นฟูกลับคืนสู่สภาพปกติได้ ข้าจะปรับสมดุลร่างกายให้ท่านหนึ่งรอบ หลินหยุนใช้ฝ่ามือกดทับลงไปที่แผ่นหลังของนายท่านเซี่ยงพลังทิพย์ที่อ่อนโยนได้แทรกซึมเข้าสู่ร่างกายของนายท่านเซี่ยงเพื่อซ่อมแซมเซลล์ที่เสียหายของเขา นายท่านเซี่ยงรับรู้ได้ถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนสีหน้าแสดงออกถึงอาการตกตะลึงโดยพลันหมอเทพหลินเก่งยอดเยี่ยมจริงๆด้วย สิบนาทีผ่านไปหลินหยุนปล่อยมือลง เรียบร้อยแล้ว ต่อไปความเจ็บปวดรวดร้าวเหมือนถูกฉีกขาดวิญญาณจะไม่ปรากฏขึ้นอีกแล้วหลินหยุนกล่าว จริงเหรอตอนแรกที่ได้ยินคำพูดนี้นายท่านเซี่ยงมีความรู้สึกว่ายากที่จะเชื่อถือได้ หลินหยุนพูดว่าสิ่งของที่สกปรกชั่วร้ายในจี้ชิ้นนี้นั้นได้ถูกกำจัดออกไปหมดสิ้นแล้ว นี่คือเรื่องจริง แววตาของเซี่ยงจือหนานปรากฏความโหดเหี้ยมขึ้นแวบหนึ่ง คุณพ่อบริษัทยังมีงานค้างอยู่เล็กน้อยฉันขอตัวไปก่อนแล้วกันเซี่ยงจือหนานพูดขึ้น ไปเถิดนายท่านเซี่ยงพยักหน้า เซี่ยงจือหนานพาหมอเทพหวางจากไปหลินหยุนหันไปมองเขาเล็กน้อยแล้วครุ่นคิดอะไรบางอย่าง หยางหญิงถามขึ้นอย่างเป็นกังวลว่า อาจารย์ผู้มีพระคุณท่านรู้สึกเป็นอย่างไรบ้าง นายท่านเซี่ยงขยับเคลื่อนไหวร่างกายเล็กน้อยพูดขึ้นด้วยรอยยิ้มว่าข้ารู้สึกว่าร่างกายและจิตใจสดชื่น ดีมากเลยหยางหญิงพูดขึ้นด้วยความดีอกดีใจ นายท่านเซี่ยงมองไปที่หลินหยุนครั้งนี้ต้องขอบคุณหมอเทพหลินที่ช่วยเหลืออย่างมากจริงๆหลินหยุนจ้องมองไปที่จี้หยกในมือถามขึ้นว่านายท่านเซี่ยงจี้ชิ้นนี้ท่านได้มันมาจากที่ไหน นายท่านเซี่ยงคิดชั่วครู่เหมือนว่าลูกชายของข้าเป็นผู้มอบให้ หมอเทพหลิน นายค้นพบอะไรอย่างนั้นเหรอหลังจากที่พลังชีวิตฟื้นฟูขึ้น ความคิดความอ่านของนายท่านเซี่ยงก็แปรเปลี่ยนเป็นคล่องแคล่วรวดเร็วขึ้น หลินหยุนพูดว่าอาการป่วยของท่านไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือแผนการร้ายที่สมรู้ร่วมคิด จี้ชิ้นนี้มีคนจงใจที่จะส่งมอบให้กับท่าน ตามที่ชนเผ่ามันมายาพูดไว้เขาผ่านเจ้าของผู้ครอบครองมาหลายคนซึ่งแน่นอนว่ามีผู้ที่ทราบว่าจี้ชิ้นนี้คือสิ่งที่ไม่เป็นมงคล แต่สุดท้ายก็มีคนส่งมอบให้กับนายท่านเซี่ยงแสดงว่ามีความเป็นไปได้ที่จะมีคนจงใจทำเรื่องนี้ขึ้น นายท่านเซี่ยงดูเหมือนว่าคิดอะไรออกได้เพิ่มเติม สีหน้าท่าทางแปรเปลี่ยนดูไม่ดีขึ้นอย่างกระทันหัน ข้ารับทราบแล้วขอบคุณมากที่หมอเทพหลินเตือนสติให้ข้านึกขึ้นมาได้ โจตง นายไปคำนวณทรัพย์สมบัติของข้าหน่อย แล้วนำจำนวนครึ่งหนึ่งโอนไปเป็นชื่อของหมอเทพหลิน โจตงตกใจเล็กน้อยต้องการจะพูดเตือนอะไรออกไปแต่เมื่อเห็นท่าทางที่เข้มงวดของนายท่านเซี่ยงแล้วจึงไม่ได้พูดอะไรออกไปทำได้เพียงพยักหน้าและพูดว่ารับทราบ หมอเทพหลินกรุณารอสักครู่ หลินหยุนพูดขึ้นว่าไม่ต้องหรอก หยางหญิงได้มอบค่าตอบแทนให้ข้าเรียบร้อยแล้ว ภายในหนึ่งเดือนนี้ต้องระมัดระวังห้ามทำงานหนักเหน็ดเหนื่อยเกินกำลังหลินหยุนพูดกำชับไว้ หากข้าเคยได้ลั่นวาจาเอาไว้กับใครแล้วจะต้องปฏิบัติตามสัจจะที่ให้ไว้อย่างแน่นอนหากว่าทรัพย์สมบัติครึ่งหนึ่งของข้าในตอนนี้นายยังไม่ต้องการนำเอาไปถ้าอย่างนั้นข้าก็จะเก็บรักษาแทนนายเอาไว้ก่อนหากเมื่อไหร่ต้องการก็สามารถมานำเอาไปได้ตลอดทุกเมื่อ หลินหยุนมองไปยังนายท่านเซี่ยงรับรู้ได้ว่านายท่านเซี่ยงมีความจริงใจอย่างที่สุด ตกลงหลินหยุนก็ไม่เกรงใจและทรัพย์สมบัติครึ่งหนึ่งของตระกูลเซี่ยงในสายตาของเขาแล้ว แทบไม่มีความสำคัญอะไรทั้งนั้น หยางหญิงคุณดูแลต้อนรับหมอเทพหลินแทนข้าด้วยนะข้ามีธุระที่จะต้องไปจัดการนายท่านเซี่ยงหลังจากที่ได้รับพลังที่บำรุงร่างกายจากหลินหยุนแล้วซึ่งตอนนี้ไม่แตกต่างอะไรไปจากคนปกติทั่วไป หยางหญิงตอบรับด้วยความเคารพรับทราบ หมอเทพหลินข้าขอตัวก่อนนายท่านเซี่ยงขออภัยก่อนกล่าวลาแล้วก็หันหลังเดินจากไปพร้อมกับโจตง หลินหยุนทราบดีว่าเกรงว่าจะมีใครบางคนที่จะต้องโชคร้ายเสียแล้ว คำนับอย่างอ่อนน้อมและพูดว่าหมอเทพหลินท่านช่วยแม่ของฉันและก็ช่วยอาจารย์ผู้มีพระคุณของฉันด้วยฉันไม่ทราบจริง ฮ่าฮ่า ต่อไปหากมีเรื่องอะไรที่ให้ท่านต้องการให้ฉันช่วยเหลือ ก็พูดบอกมาได้เลย หลินหยุนพูดว่าที่จริงแล้วคุณหยางไม่ต้องเกรงใจกันขนาดนี้คุณได้มอบค่าตอบแทนให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หยางหญิงไม่ค่อยเข้าใจเมื่อครู่นี้ที่หลินหยุนพูดเธอคิดว่าเป็นเพียงข้ออ้างที่หลินหยุนใช้เพื่อบอกปัดความตั้งใจของนายท่านเซี่ยง แต่ตอนนี้นายท่านเซี่ยงได้เดินจากไปแล้วเขายังคงพูดแบบนี้อยู่อีกหยางหญิงไม่ทราบจริงๆว่าเมื่อไหร่กันที่เธอได้มอบค่าตอบแทนให้กับเขาแล้ว หมอเทพหลิน ฉันให้ค่าตอบแทนไปตั้งแต่เมื่อไหร่กันทำไมฉันเองยังไม่ทราบเลยหยางหญิงถามขึ้นด้วยความสงสัย หลินหยุนยิ้มเล็กน้อยคุณช่วยเหลือเพื่อนของฉันในการจัดเตรียมบทบาทการแสดงก็คือค่าตอบแทนไงล่ะ หยางหญิงนึกขึ้นได้ฉับพลันหัวเราะดังลั่นและพูดว่าหมอเทพหลินพูดติดตลกจริงๆนั่นถือเป็นค่าตอบแทนได้อย่างไรกันล่ะเป็นฉันเองที่ใช้คนผิดพลาด จึงเกิดเหตุการณ์ที่ผู้ช่วยหลิวทำร้ายพวกคุณขึ้น ดังนั้นบทบาทการแสดงนั้นถือเป็นการที่ฉันได้ชดเชยให้กับพวกคุณ หลินหยุนพูดว่านั่นก็เพียงพอแล้ว แม้ว่าหยางหญิงอายุยังน้อยแต่อยู่ในวงการบันเทิงหลายปีมานี้จึงพอที่จะมองลักษณะนิสัยของคนออกบ้าง เธอมองออกว่าไม่ว่าจะเป็นคำตกลงของเธอที่ให้ไว้หรือว่าทรัพย์สมบัติครึ่งหนึ่งของตระกูลเซี่ยงหลินหยุนนั้นไม่ได้สนใจเลยแม้แต่น้อย สายตาของหยางหญิงที่มองไปยังหลินหยุนเรืองรองเป็นประกาย วัยรุ่นลักษณะนี้ตอนนี้หาได้ยากมากจริงๆใช่แล้วคุณหลินหลังจากนี้ห้าวันการประชุมสุดยอดจงโจก็จะมีขึ้น ครั้งนี้จะมีบุคคลที่มีชื่อเสียงจำนวนมากเข้าร่วมงานคุณสนใจที่จะเข้าร่วมงานไหม หยางหญิงถามขึ้น การประชุมสุดยอดจงโจว แววตาของหลินหยุนยังคงปกติแต่ว่าในสมองกลับนึกถึงเรื่องราวหนึ่งขึ้นมาได้ ชาติที่แล้วหลังจากที่พ่อแม่บังเกิดเกล้าตามหาเขาจนเจอเขาจึงได้รับการเลี้ยงดูปลูกฝังอย่างดีจากแม่หวางซูเฟินเตรียมพร้อมที่จะรับช่วงสานต่อบริษัทตงหวางกรุ๊ปที่หวางซูเฟินเป็นผู้ก่อตั้งขึ้น ในช่วงเวลานั้นขณะที่เขากำลังศึกษาประวัติและพัฒนาการของบริษัทตงหวางกรุ๊ปก็ได้รับทราบว่าในการประชุมสุดยอดจงโจวเมื่อสามปีก่อนบริษัทตงหวางกรุ๊ปประสบกับวิกฤตอย่างร้ายแรง เหมือนกับว่าบริษัทหัวอันกรุ๊ปของตระกูลซ่งผู้ที่มีอิทธิพลในจงโจวจงใจกลั่นแกล้งบริษัทตงหวางกรุ๊ปของหวางซูเฟินโดยที่ได้สมรู้ร่วมคิดวางแผนการชั่วร้าย ในช่วงนั้นบริษัทตงหวางกรุ๊ปเกือบที่จะประสบกับภาวะวิกฤตอย่างรุนแรงหนึ่งปีต่อมาตกต่ำถึงขีดสุดหากไม่ใช่เพราะหวังซูเฟินมีวิสัยทัศน์ที่เฉียบแหลมนำเข้าทรัพยากรวัตถุดิบมาจากต่างมณฑลและซื้อที่ดินแห่งหนึ่งที่คนอื่นต่างมองกันว่าไม่ดีเกรงว่าบริษัทตงหวางกรุ๊ปคงจะล้มละลายลงตั้งแต่ตอนนั้น หลินหยุนจำได้อย่างชัดเจนว่า เขาได้ถูกพ่อแม่บังเกิดเกล้ารับตัวกลับไปเลี้ยงดูในช่วงหลังจากนั้นสามปี ถ้าอย่างนั้นการประชุมสุดยอดจงโจวเมื่อสามปีก่อนก็คือการประชุมสุดยอดในครั้งนี้ที่หยางหญิงพูดถึงอยู่ไม่ใช่เหรอ ช่อง Tam Jai To Day บทที่สองร้อยสี่สิบหกพิธีเปิดงาน มีบุคคลใดเข้าร่วมงานบ้างล่ะหลินหยุนถามขึ้น หยางหญิงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยหรือไม่ทราบเหมือนกันว่าเธอมองเห็นผิดพลาดไปเมื่อสักครู่เธอนึกไม่ถึงว่าจะเห็นแววตาของหลินหยุนที่มีความคาดหวังเล็กน้อย แต่ไหนแต่ไรเขาเป็นคนที่สงบเงียบพูดน้อยเหมือนกับว่าไม่สนใจในเรื่องราวอะไรสักเท่าไหร่แม้แต่ทรัพย์สมบัติครึ่งหนึ่งของตระกูลเซี่ยงหลินหยุนก็ยังไม่สนใจทำไมเมื่อได้ยินถึงการประชุมสุดยอดจงโจวแล้วจึงแสดงท่าทางที่คาดหวังออกมา ได้ยินว่าซ่งหัวอันประธานกรรมการบริษัทหัวอันกรุ๊ปแห่งจงโจวจะเป็นพิธีกรในการประชุมสุดยอดครั้งนี้เอง คนในจงโจวและรวมไปถึงผู้คนจากมณฑลต่างๆโดยรอบก็จะมาเข้าร่วมงานด้วย บริษัทหัวอันกรุ๊ปคือผู้มีอิทธิพลในจงโจวปีนี้ยิ่งเป็นที่สนใจมากขึ้น ได้ยินว่าไม่นานมานี้ก็เพิ่งสานสัมพันธ์กับตระกูลยักษ์ใหญ่รายหนึ่งในเมืองหลวง ดังนั้น คนจำนวนมากต่างก็ต้องการที่จะอาศัยการประชุมสุดยอดครั้งนี้เพื่อประจบบริษัทหัวอันกรุ๊ป หลินหยุนถามขึ้นว่าบริษัทตงหวางกรุ๊ปจะเข้าร่วมงานด้วยไหม บริษัทตงหวางกรุ๊ปที่คุณพูดถึงก็คือบริษัทอสังหาริมทรัพย์หน้าใหม่ไฟแรงของหวังซูเฟินใช่ไหมหยางหญิงสอบถาม ใช่เลย หลายปีมานี้บริษัทตงหวางกรุ๊ปพัฒนาก้าวหน้าอย่างรวดเร็วมาก แต่ถึงยังไงก็เป็นเพียงบริษัทหน้าใหม่พื้นฐานยังไม่ค่อยมั่นคงแต่ได้ยินว่าประธานกำหวังผู้นั้นเก่งมาก โดยการประชุมสุดยอดจงโจวในครั้งนี้นับเป็นโอกาสที่บริษัทตงหวางกรุ๊ปจะเข้าร่วมกับกลุ่มบริษัทเก่าแก่ดั้งเดิมซึ่งบริษัทตงหวางกรุ๊ปจะไม่พลาดโอกาสนี้อย่างแน่นอนหยางหญิงพูดวิเคราะห์ หลินหยุนแววตาเงียบสงบดูเหมือนว่าจะเป็นการประชุมสุดยอดครั้งนี้อย่างแน่นอน โดยในชาติที่แล้วคุณแม่ตำหนิโทษตัวเองมาโดยตลอดที่ล้มเหลวกับการประชุมสุดยอดในครั้งนี้จนถึงขนาดตอนที่ใกล้จะสิ้นลมหายใจก็ยังคงพะว้าพะวังอยู่ในใจ ครั้งนี้เป็นหน้าที่ของฉันที่จะชดเชยความเสียใจแทนคุณแม่เอง ตระกูลซ่ง ในชาติที่แล้วแกทำให้ครอบครัวของข้าบ้านแตกสาแหรกขาด สร้างความอัปยศทำให้พี่ฉินหลันเสียเกียรติจวบจนวันตายโดยช่วงเวลาผ่านไปแปดร้อยปีแล้วในที่สุดพวกเราก็ได้มาพบเจอกันอีกครั้ง ร่างกายของหลินหยุนแสดงออกถึงเจตนาสังหารอย่างเย็นชาขึ้นโดยไม่รู้ตัว หยางหญิงที่อยู่ด้านข้างรู้สึกว่าเย็นวาบไปทั้งตัวเหมือนกับตกลงไปยังอุโมงค์น้ำแข็ง คุณหลินคุณเป็นอะไรไปเหรอ หลินหยุนรวบรวม ลมหายใจพูดขึ้นว่าไม่เป็นไรเพียงแค่คิดถึงเรื่องราวอะไรบางอย่าง หยางหญิงพูดว่าหากคุณสนใจการประชุมสุดยอดจงโจสามารถที่จะติดตามฉันไปร่วมงานได้ โดยที่สองวันหลังจากนี้ในพิธีเปิดงานการประชุมสุดยอดจงโจจะมีการจัดกิจกรรมการแสดงขึ้นซึ่งฉันเป็นหนึ่งในนักแสดงนั้นด้วยคุณก็ตามฉันเข้าไปข้างในงานด้วยกัน ตกลงหลินหยุนพยักหน้าตอบรับ แต่ว่าทันใดนั้นหลินหยุนก็มีความคิดขึ้นมาแวบหนึ่งโดยนึกขึ้นได้ถึงเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่ง ในชาติที่แล้วเขาก็เคยให้ความสนใจในตัวของหยางหญิงแต่ไม่มีโอกาสที่ได้พบเจอหน้ากันสักครั้งแต่ว่าในความทรงจำหยางหญิงที่กำลังโด่งดังเป็นพลุแตกกลับหายตัวเข้ากลีบเมฆไปอย่างกระทันหัน มีข่าวลับเล็ดลอดออกมาว่าในพิธีเปิดงานการประชุมสุดยอดจงโจว หยางหญิงได้ล่วงเกินอะไรกับใครเอาไว้ จากนั้นจึงถูกสั่งแบน นับตั้งแต่นั้นก็ไม่ได้ยินข่าวคราวอะไรเกี่ยวกับหยางหญิงอีกเลย จากการคำนวณคาดเดาเวลาก็คงจะเป็นพิธีเปิดงานในครั้งนี้ ชาติที่แล้วตกลงว่าหยางหญิงได้พบเจอกับอุปสรรคอะไรมาบ้างครั้งนี้หลินหยุนสามารถที่จะสืบหาคำตอบได้อย่างชัดเจนแล้ว หลินหยุนพักอาศัยอยู่ที่บ้านตระกูลเซี่ยงสองวันแม้ว่านายท่านเซี่ยงจะกำชับไว้เป็นพิเศษจึงไม่มีใครผู้ใดกล้ามารบกวนหลินหยุนแต่หลินหยุนเองก็รับรู้และรู้สึกได้ถึงความตึงเครียดกดดันภายในตระกูลเซี่ยง ตอนกลางคืนมีเสียงร้องอย่างทรมานดังมาจากห้องรับแขกดูเหมือนว่านายท่านเซี่ยงจะเริ่มลงมือจัดการสสางปัญหาภายในตระกูลแล้ว นั่นเป็นเพราะชนเผ่ามารมายาที่อยู่ในจี้ชิ้นนั้นทำร้ายนายท่านเซี่ยงจนทุกข์ทรมานอย่างมากนับครั้งไม่ถ้วนแม้ว่าจะเป็นลูกชายแท้ๆของตนเองก็ตามเกรงว่านายท่านเซี่ยงคงจะไม่เบามือเช่นกัน สองวันต่อมาหยางหญิงมาหาหลินหยุนและพาหลินหยุนไปเข้าร่วมงานพิธีเปิดการประชุมสุดยอดจงโจวด้วยกัน นายท่านเซี่ยงไม่ได้ออกมาพบปะทักทาย คาดว่าคงจะยุ่งวุ่นวายเรื่องจัดการสสางปัญหาภายในตระกูลอยู่ พิธีเปิดการประชุมสุดยอดจงโจวในครั้งนี้กำหนดจัดขึ้นที่ตึกอาคารที่โดดเด่นเป็นสัญลักษณ์มากที่สุดในจงโจวนั่นก็คืออาคารตึกระฟ้าจงโจว บนรถบ้านของหยางหญิงหยางหญิงกำลังแต่งหน้าและฟังผู้จัดการนักแสดงเฉินซีเฟิงพูดเวลาการเข้าร่วมงานพิธีเปิดจะสิ้นสุดลงลงในช่วงเช้าเวลา แปดโมงครึ่ง เวลา แปดโมงสี่สิบนาทีตัวแทนของบริษัทหัวอันกรุ๊ปขึ้นเวทีกล่าวสุนทรพจน์ เวลา เก้านาฬิกาเริ่มต้นการแสดงอย่างเป็นทางการ หยางหญิงการแสดงของคุณนั้นคือการแสดงที่สามหลังจากที่เข้าไปในงานแล้วคุณจะมีเวลาว่างอีกประมาณหนึ่งชั่วโมง แต่เวลาหนึ่งชั่วโมงนี้ฉันตัดสินใจวางแผนงานให้คุณพบปะกับผู้บริหารของบริษัทที่แสดงเจตจำนงประสงค์จะมีความร่วมมือกับเราเพื่อแสวงหาโอกาสการเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณา หลินหยุนฟังอยู่ด้านหลังเขาทราบดีว่าดาราแม้ภายนอกจะดูดีมีสง่าแต่ที่จริงแล้วหากต้องการที่จะรักษาระดับความโด่งดังมีชื่อเสียงนั่นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย หยางหญิงวางดินสอเขียนคิ้วลงและพูดว่าเวลาหนึ่งชั่วโมงนั้นฉันจะพาคุณหลินเดินชมในงาน ยกเลิกงานที่วางแผนไว้ทั้งหมด เฉินซีเฟิ่งคิ้วขมวดหยางหญิงพิธีเปิดงานในครั้งนี้เศรษฐีผู้ร่ำรวยมาร่วมงานกันคับคั่ง ซึ่งนี่คือโอกาสดีที่หาได้ยากมากคุณแน่ใจนะว่าจะสละทิ้งโอกาสนี้ไป ฉันทราบดีว่าคุณหลินมีบุญคุณต่อคุณแต่การที่ฉันเป็นผู้จัดการนักแสดงของคุณฉันจำเป็นต้องเตือนคุณ หยางหญิงยิ้มเล็กน้อยพี่เฟิ่งคนผู้ที่ยังดำรงชีวิตอยู่ก็มีโอกาสหาเงินที่ไม่จบไม่สิ้นไม่ใช่เหรอ ตกลงฉันเข้าใจแล้วเฉินซีเฟิ่งกล่าว หลินหยุนพูดขึ้นว่าที่จริงแล้วคุณไม่ต้องเดินชมงานเป็นเพื่อนฉันฉันเดินชมงานเองคนเดียวก็ได้ หยางหญิงยิ้มและพูดว่าคุณหลินคุณคือผู้มีบุญคุณต่อฉันแม้ว่าฉันจะยกเลิกแผนงานทั้งหมดฉันก็ไม่มีทางที่จะปล่อยให้คุณอยู่ลำพังคนเดียว เวลาแปดโมงเช้าหยางหญิงและทีมงานเดินทางมาถึงสถานที่จัดพิธีเปิดงาน ด้านหน้าประตูคับคั่งไปด้วยรถยนต์หรูหรารถยนต์ที่มีมูลค่าประมาณหนึ่งล้านสองล้านหากจอดอยู่ที่นี่คงเป็นเพียงรถยนต์ระดับยาจกหากเป็นรถยนต์ที่มีมูลค่าต่ำกว่าห้าล้านคงไม่กล้าที่จะขับมาจอดอยู่ที่นี่ ด้านหน้าประตูใหญ่มีหญิงสาวต้อนรับหกคนในชุดกี่เพ้าสีแดง ยามผู้รักษาความปลอดภัยในชุดปฏิบัติการสี่นายผู้คนที่เข้าร่วมงานทั้งหมดจะต้องแสดงบัตรเชิญ ซึ่งไม่ได้ก่อให้เกิดความโกลาหลวุ่นวายใดๆผู้คนวันนี้ที่มาร่วมงานนั้นต่างก็เป็นเศรษฐีร่ำรวยระดับร้อยล้านในสายตาของพวกเขาเหล่านี้ แต่ว่าหยางหญิงนอกจากจะเป็นดาราแล้วยังเป็นหญิงสาวที่สวยงดงามอย่างมากด้วย หญิงสาวสวยแน่นอนต้องดึงดูดสายตาของพวกเพลย์บอยเป็นธรรมดา เมื่อเข้าสู่ห้องโถงหยางหญิงในชุดกระโปรงหางปลาสีขาวที่สั่งตัดพิเศษสวยงดงามน่าหลงไหลโดยทุกที่ที่เดินผ่านดึงดูดสายตาจากผู้คนได้เป็นจำนวนมาก โอ้นี่ดาราดังหยางหญิงไม่ใช่เหรอดาราดังเมื่อไหร่จะเซ็นชื่อให้ฉันสักทีล่ะชายอ้วนวัยกลางคนผู้หนึ่งพูดขึ้นและยิ้มเยาะ หยางหญิงยิ้มและพูดว่าเฒ่าแก่กู่พูดล้อเล่นไปได้ ท่านคือผู้โด่งดังแห่งวงการของสะสมโบราณสถานะร่ำรวยหลายพันล้านฉันต้องขอลายเซ็นจากท่านถึงจะถูกต้อง หลินหยุนมองไปที่เฒ่าแก่กู่ผู้นี้ซึ่งเขาเองรู้จักเป็นคนพวกเดียวกันกับตระกูลซ่ง นอกจากนี้แขกที่มาร่วมงานในวันนี้หลินหยุนต่างก็เคยรู้จักและประทับใจ โดยในชาติที่แล้วเขาเคยเรียกพวกเขาเหล่านี้ว่าผู้อาวุโส แต่ว่า คนเหล่านี้หลังจากที่ได้ทราบว่าเขาเคยเป็นลูกเขยที่ย้ายเข้าไปอยู่กับตระกูลเซี่ย จากนั้นก็ไม่เคยใส่ใจในตัวเขาอีกเลย เดิมทีคิดว่าจะพบเจอกับคนเหล่านี้อย่างน้อยคงจะเป็นในช่วงอีกสามปีข้างหน้า แต่เป็นเพราะการกลับชาติมาเกิดใหม่ในชาตินี้หลินหยุนจึงได้พบเจอกับพวกเขาก่อนกำหนด หยางหญิงพาหลินหยุนเดินชมอยู่ภายในห้องโถงทักทายกับผู้คนเป็นระยะระยะและก็แนะนำให้หลินหยุนรู้จัก เมื่อครู่ชายวัยกลางคนใส่แว่นผู้นั้นคือจวงเหอคือเจ้าของบริษัทซิงหัวกรุ๊ป ผู้หญิงคนนั้นคือผู้บริหารของบริษัทจิลลี่กรุ๊ป ผ่านไปสักครู่บนเวทีที่อยู่ด้านหน้าปรากฏชายหนุ่มวัยรุ่นในชุดสูทสีดำ ชายหนุ่มผู้นั้นถือไมโครโฟนและกล่าวขึ้นว่าสวัสดีแขกที่เคารพทุกท่าน ฉันคือซ่งอันหมิง คือผู้รับผิดชอบดูแลพิธีเปิดงานในครั้งนี้ หยางหญิงมองไปที่ชายหนุ่มรูปงามและกระฉับกระเฉงบนเวทีตกตะลึงเล็กน้อยคิดไม่ถึงว่าตัวแทนของบริษัทหัวอัน กรุ๊ปในครั้งนี้จะเป็นคุณชายใหญ่ของตระกูลซ่ง คุณหลินผู้นี้คือลูกชายของซ่งหัวอันประธานกรรมการบริษัทหัวอันกรุ๊ปชื่อว่าซ่งอันหมิง หยางหญิงรออยู่สักครู่แต่ก็ยังไม่ได้รับการตอบรับจากหลินหยุน จึงหันมองไปหาด้วยความสงสัยแต่กลับพบว่าสายตาของหลินหยุนกำลังจดจ้องไปที่ซ่งอันหมิงที่อยู่บนเวทีอย่างไม่กระพริบตา หลินหยุนมีสีหน้าท่าทางที่ไร้อารมณ์แต่จิตใจกลับเย็นชาไปหมด ซ่งอันหมิง ในชาติที่แล้วตระกูลซ่งของนายให้ร้ายครอบครัวของข้าจนต้องบ้านแตกสาแหรกขาด ในตอนท้ายยังบีบบังคับจนข้าจนตรอกหมดทางพี่ฉินหลันที่ต้องการจะช่วยเหลือข้าถึงกับต้องยอมจำนนต่อแก ส่วนตัวแกกลับทรหักหลังผิดคำมั่นสัญญาทำอัปยศอสูต่อหน้าของข้าจนทำให้พี่ฉินหลันถึงแก่ความตาย ท้ายที่สุดยังบีบบังคับให้ข้าต้องกระโดดตึกฆ่าตัวตาย เพียงแต่ว่า แกคงนึกไม่ถึงอย่างแน่นอนข้าหลินหยุนได้กลับมาแล้ว